เอาละครับผมสวัสดีครับอยู่กันในเกม neoduel backpack monsters ดีครับมีลูกน้ำอีกแล้วไม่อยากเล่นน้ำเลยเอาลมไหมลมมี2ตัวเลยฮะ ลองก็เหลือเงินนิดหน่อยเดี๋ยวหาอะไรเพิ่มเติม โอเคผมอัปเกรดขึ้นได้จะเป็นนกแล้วก็มีมังกรฮะ Baby Dragon มาซึ่งก็อัปเกรดขึ้นได้เช่นกันแต่มังกรของลมเนี่ยมันจะเน้นหลบเน้นทาง fog นะครับมีค่าหมอกเยอะก็คือจะทำให้ตัวเองได้ damage ดีครับก็จะเน้นทางหลบเลยแต่นกถ้าเราอัปเกรดมันจะเป็นสาย buff นะครับคิดว่าน่าไป combo คู่กับ Galewing น่าจะดีกว่าฮะ Galewing ตรงนี้ก็ต้องการ buff เลยครับเพื่อเร่ง damage ให้ตัวเองน่าจะ combo ได้ดีกว่ามังกรครับมังกรก็เลยอาจจะไม่ทำนะฮะวันนี้ เล่นกันแบบไม่มีมังกรบ้างฮะ
New blood on the field.
มังกรบางทีมันก็ไม่ได้เก่งมากก็เป็นตัวแบบกลางๆนะครับเลยว่าจะไม่เล่นเพราะว่าไม่เล่นสายหลบจะไปสายตีสาย
Let's see what you're made of.
buff เน้นทาง Galewing นะครับตรงนี้ฮะเจอกับ Raccoon นะฮะแล้วก็ Baby Dragon มาคู่กับพลีนเหมือนกันครับก็จับกินขึ้นเป็นมังกรนะแพ้ไปฮะ
We won't judge you if you just go home and cry like a
โอเคเราได้นกโนคราฟนะครับแล้วมีคลิพิวสครับมาลิงเพิ่มอัตราการ critical กับ critical damage ครับจัดไปฮะตังหมดเลยทีเดียวจบ เจอกับ Baby Dragon มาตัวเดียวเลยครับก็เรียบร้อยเลย
The arena trembles with anticipation. The crowd goes wild for our
มาฮะอักเมนฮะก็จะมีสายธาตุสายฟ้านะครับลดราคาไม่เอาว่าอาจจะเป็น Confidence นะครับก็ได้รับความเสียหายมากขึ้นนะครับทำความเสียหายได้มากขึ้นตามยอดการชนะนะครับ ล่างสุดครับสุ่มเปลี่ยนใหม่เป็น Clarity จริงๆก็ได้ใช้นะสำหรับ Galewing ซึ่งจะไปเพิ่ม buff ให้ตัวเองแต่ท้ายเกมผมว่า Confidence ก็อาจจะดีกว่านะฮะเพราะว่ามัน stack มาได้เรื่อยๆอ่ะตรงนี้ครับได้นกมาอีกตัวหนึ่งนะครับหาอีกหนึ่งตัวเราจะผสม No Craft 2ตัว มีลูกแตกเป็นลมนี่ครับเอามาผสมขึ้นขั้นได้ฮะก็เก็บไว้ก่อนนะครับยังไงก็ได้ใช้ มาอีกลูกแล้วครับโอเคดีเลยฮะแล้วก็มีพรินนะครับเอามาช่วยเสริม damage ให้ครับถ้าลิงก์เนี่ยก็คือจะไม่กิน Energy นะครับก็ดีเลยช่องเต็มพอดีนะครับตังหมดพอดีเช่นกัน บ้านนี้มังกรครับมา
Hold on tight.
2 ตัวเลยฮะกำลังจะขึ้นอีก1ตัวนะมีต้นไม้ครับมาช่วยสร้าง
This is going to be epic.
shield นะครับ trigger ทีก็ได้ shield มามังกรดรากูนตัวใหญ่นี่ก็ damage โอเคอยู่นะครับขึ้น10กว่าส่วนนกเราตีแรงด้วย critical เลยครับถ้าไม่ติด cri ก็ไม่แรงขนาดนี้ฮะตรงนี้ก็ cri แทบทุกดอกเลยฮะมี10มาเหมือนกันครับอันนี้คือไม่ cri ฮะและก็เรียบร้อยครับจบแล้ว
Duck, duck, goose them right out of the door.
โอเคครับลูกลมขึ้นคันเรียบร้อยครับมีหยดน้ำมาเป็นสายน้ำแข็งได้นะครับก็น้ำกับลมลมเป็นน้ำแข็งไม่เอาไม่ทำนะครับมาสายนี้แหละทำนกและคงไม่ทำละ โอเคได้ช่องมาแล้วนะครับกำลังอึดอัดเลยไม่มีช่อง กับมีช่อง support ฮะตัว support เรามีแค่ครีพิวสตัวเดียวนะครับก็เดี๋ยวดึงมาเพิ่ม max HP
Hold on tight.
อันนี้หลาย สายไปเลยฮะ
This is gonna be epic.
มังกรยังไม่เป็นสายสักสายครับเหมือนว่าจะอยากเล่นไฟแหละแต่หาลูกไฟไม่เจอครับเจอเป็นลูกสายฟ้ากับลูกน้ำและก็กำลังจะขึ้นเป็นลูกไม้นะครับหยิบไฟมาแล้วซูชิมีแล้วก็น่าจะเป็นทางไฟนะครับน่าจะอยากเล่นทางไฟอ่ะไหวไม่ไหวฮะเหมือนว่าจะได้อยู่นะเราตีคลินะครับกับมีตัวเยอะกว่าฮะได้ต่อได้ดีแต่ก็เกือบไปเหมือน กัน
Barely hanging on, but you made it.
อ่ะไม่มีอะไรน่าสนใจเลยผมต้องหานกอีกหนึ่งตัวนกมาทำโนคราฟแล้วก็หาไม่เจอเลย ไม่มีจริงจังครับมีลูกลมมาอีกหนึ่งลูกครับเอามาผสมขึ้นขั้นกับมีคลีพิวส์นะฮะอีกหนึ่งตัวมาเล่น cri rate กับ damage ได้ฮะ
Brace yourselves for an epic showdown.
ล็อกไว้ก่อนเดี๋ยวกันตังไม่มีรอบนี้ครับเป็นธาตุลมเนี่ยก็มีตัวตี4ตัวเลยใช้ Energy ทุกตัวครับของเราลงไปเยอะฮะแต่จะมี2ตัวที่เป็นคล้ายๆผีเสื้อฮะไม่ใช้ Energy นะถ้าได้ลิงก์กับตัวธาตุลมซึ่งก็แทบจะไม่พออยู่นะฮะของเขาก็มีไม่พอบ้างครับบางตัวไม่ได้ตีนะครับอ่ะเรียบร้อยฮะสู้ได้
Just boost them right out of the duel.
ครีพิวที่ล็อกไว้ครับกับลูกลมฮะขึ้นขั้นเป็นขั้นสุดท้ายได้แล้วนะครับ หานกต่อยิงรอบเยอะฮะเรทมันจะตกครับ ไม่มีครับนกมันระดับแบบเริ่มแรกเลยขั้นแรกเลยครับมันก็หาไม่เจอซะอย่างนั้น ไม่มีจริงจังฮะโอ้โหเหลือ70เปอร์แล้วนะครับสำหรับตัว common นะครับรุ่นแรก ดวงผม ดีไปหน่อยฮะขาดอีกแค่ตัวเดียวหาไม่เจอฮะรอบนี้เจอกับธาตุไม้นี่ครับติดโล่หนักเลยตรงนี้โล่เขาหมด
Buckle up, it's showtime.
HP เราก็น้อยกว่าแล้วนะครับเรียบร้อยฮะน่าจะสู้ไม่ไหวตัวตีเริ่มตีไม่พอแล้วครับตีไม่ไหวแล้วเพราะว่าตัวตีหลักเป็นนกอยู่ตัวเดียวฮะนกโนคราฟครับรอขึ้นคัดอยู่เนี่ยไม่ได้ขึ้นสักที
Victory's a slippery.
อ่ะมาเป็นลูกลมใหญ่ๆมาแล้วครับส่วน augment เราฮะมีเป็น fast นะครับโอ้โห unique ก็ดันเป็นธาตุลมซะอย่างนั้นฮะมันก็ไม่ได้ใช้อีกรู้สึก unique ธาตุลมเราจะเป็นการสร้างค่า flow มาแล้วตัว unique จะมี damage นะครับซึ่งเราคนละธาตุนะอ่ะมาเป็น fast นะฮะได้ความเร็วในการโจมตีมาครับได้ความเร็วในการ trigger แล้วเจอช่องลด cooldown อีกครับลดการ trigger อีกก็เดี๋ยวจัดใหม่ ไม่มีเลยจะหยิบดูอปอนมาเด้งเลือดก่อนดีไหมเนี่ยแต่ตั้ง4ทอง4บาทครับไม่เอาฮะข้ามไปก่อนครับต้องการตัวนกหรือไม่ก็ต้องการตัวที่อัปเกรดเป็น Galewing ครับไม่เจอเลยเหมือนกันฮะเจอแต่ช่อง มีแต่ช่องจริงๆนะฮะ <laughs> อะไรวะเนี่ยโอเคมาฮะคือที่เข้าโซนครับอันนี้สำคัญ หมดแล้วครับต่างครับไม่เจอฮะเจอแค่ลูกลมอย่างเดียว อย่างเกลือฮะวัน
Hold on tight.
นี้โอ้โหอันนี้เขียวเต็มไปหมดครับลูกเขียวนี่เต็มไปหมด
This is gonna be epic.
essence ส่วนตัวตีก็จะมีมังกรนะครับมีเป็นตัว heal 2ตัวตัวตีเหมือน damage ไม่พอครับก็ได้ heal สู้มานิดหน่อยครับแต่เท่าที่ดูแล้วเรา damage หนักกว่านะครับตีได้รัวกว่าก็เรียบร้อยฮะชนะไป
You did
มาครับ ลูกลมฮะอีกหนึ่งลูกกับเป็ดลมเป็ดลมมันได้อะไรเอ่ย เป็ดลมเป็น support นะครับขโมย Maximum Energy นะครับเมื่อสตาร์ทเนี่ยแล้วก็ล้าง debuff สายฟ้าทั้งหมดเลยนะครับโอ้โหค่อนข้างดีแต่ตอนนี้ต้องการ damage ต้องการ damage เอาแค่ลูกมาก่อนเดี๋ยวไว้ว่างค่อยทำแล้วมาแล้วฮะเอทิลุสครับตรงนี้จะเป็นร่างแรกของ Galewing นะเดี๋ยวมาผสมลมมีลูกกลมๆเนี่ยรออยู่แล้วนะครับก็น่าจะขึ้นได้เลยฮะครบแล้วนะครับสำหรับลูกอัปเกรดแต่ต้องรอ2รอบครับถึงจะได้ Galewing ได้ช่องมาอีกหนึ่งครับเป็น chill zone ครับเดี๋ยวล็อกไว้ก่อนกับเดี๋ยวเราดึงเสือนอนมานะฮะเอามาช่วยเก็บเงิน
The stage is set.
นี่เลย ฮะที่ผมจะเล่นประมาณนี้เลยนะครับก็นกที่เราอัปเกรดก็จะเป็นตัวนี้เลยฮะตัวลูคริสนะครับก็จะมา
The crowd is roaring.
buff ในเรื่องของ crit damage ได้อีกและตัวเองก็ตีได้แรงครับตีแรงขึ้นเรื่อยๆด้วยเมื่อฮิตนะฮะเป็นตัวที่น่าจะ combo ได้ดีซึ่งตอนนี้ดวงเราไม่มีเหมือนเขานะ
You were on the brink of victory.
อ่ะมาครับขึ้นเป็นร่าง2นะเดี๋ยวรออีกร่างหนึ่งตรงนี้ลิงก์กันผมเอาไปเป็นตัว damage ดีกว่าเดี๋ยวเราไปลิงก์กับครีพิอุสนะ โอ้ยวันนี้ช่องเยอะแยะ <laughs> แต่ตัวที่ต้องการไม่มาฮะมีครีพิอุสอีกหนึ่งตัวก็น่าหยิบมาอยู่ครับเพราะสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวนกโนคราฟก็จะกินไปหนึ่งตัวเพื่ออัปเกรดนะครับแต่หยิบมาตอนนี้ก็ลิงก์อะไรไม่ได้เดี๋ยวเรายังไม่หยิบแล้วกันฮะข้ามไปก่อนหาตัวที่สำคัญสำคัญก่อนแล้วก็ไม่มีฮะมีอิทิลุสอีกหนึ่งตัวครับจะทำ Galewing อีกหนึ่งตัวไม่มีลูกแล้วนะครับลูกหมดแล้วอ่ะเดี๋ยวเอามาแค่พลินแล้วกันครับมันได้ damage ฟรีไม่เสีย energy อยู่แล้วครับ สุ่มจนหมดตัวฮะหานกตัวสุดท้ายไม่เจอฮะ <laughs> แย่จริงๆ 50% แล้วนะสำหรับตัวระดับ common นะครับ
The stage is set.
มันจะเริ่มไม่ค่อยเจอละ
The crowd is roaring.
บ้านนี้เป็นธาตุสายฟ้านะครับมีตัวนกฮูกเป็น unique ธาตุลมครับบวก critical damage ตัวสายฟ้าก็ตีแรงขึ้นตาม energy ที่เด้งขึ้นมาครับแล้วโหและตีโคตรแรงเลยเมื่อกี้ cri ไป62ฮะแบบไม่ cri ก็20กว่าครับก็ไม่ไหวอยู่ดีแล้วโอ้โหเป็นร้อยฮะ น่าจะเรียบร้อยครับผมไม่ทันนะ ทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ยรอลุ้นดูรอลุ้นดูรอลุ้นดูอีกนิดนึง อย่าคิด
Our strategy proved better.
โชค ดีครับดอกหลังๆเขาตีไม่โดนไป2ทีฮะได้ Galewing เรียบร้อยฮะอย่างน้อยตอนนี้ก็มีตัว damage หลักๆแล้วก็ลูกลมมากับนกผมมาแล้ว กว่าจะมา เหลือ6บาทครับตอนนี้ก็ต้องหาอะไรที่มันช่วยในเรื่องของการยืนผมว่า damage ตอนนี้น่าจะดีละโอเคละ แล้วได้ลูกลมแตกมาอีกหนึ่งมีครีพิอุสอีกหนึ่งครับกับน้องพลินอีกหนึ่งตัวฮะมีตัว damage ทั้งนั้นเลยครับกับ support damage ลำบากเลย ไม่มีอะไรช่วยยืนนะฮะมันจะยืนไม่ไหวรอบนี้เจอกับธาตุไฟครับโดนเผาแล้วได้เด้งเลือดครับไฟก็เผาบาค่อนข้างเร็วครับแป๊บแป๊บ20กว่าโอ้โหไม่น่าจะไหวไม่ทันฮะ damage เราไม่ทันกับอักเมนเขาก็เป็นธาตุไฟนะครับเวลาโดนเผาทีก็คือไม่ลดค่า burn ที่ stack ไว้นะก็มีแต่ขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เรียบร้อยฮะ
Won't judge you if you just go home and
augment สุดท้ายเลยครับมีได้โล่ฮะตามคอสเมนที่เรามีนะก็ดีครับมาช่วยยืนได้อันกลางก็ช่วยยืนได้เหมือนกันครับเลือก reroll ข้างบนและกันโอ้โหแล้วได้มา cri damage ดีเลยนะฮะตรงสายแต่จะยืนไม่ได้ในตอนนี้ต้องวัดใจกันดูครับว่าถ้าตีแรงกว่าก็คงจะจบได้เร็วและตอนนี้แพ้ไม่ได้แล้วด้วยอ่ะผสมนกครับครีพิวสตัวที่3นะครับดึงมาไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวอีกหนึ่งตัวก็จะถูกกินไปนกตัวนี้ขึ้นมามันยังไม่เป็นตัวที่เราต้องการนะครับมันจะมีขั้นหนึ่งรอกันไปยาวๆฮะคุ้มหรือเปล่าเดี๋ยวไปลองดูกัน เงินไม่ค่อยมีแล้วเดี๋ยวดึงมาแปะ shield zone เฉยๆฮะเอาคอสเมียนอะไรมาใส่ก็ได้ครับให้มันอยู่ในช่อง shield zone นะมันจะได้โล่ขึ้นมาจบเท่านี้ครับ โอ้
The moment we've all been waiting for has come.
มังกรลมครับ หมอกอย่างเยอะฮะเปิดมาเราติดไป9 fog แล้วครับตีไม่โดนแย่และตอนนี้ Energy ไม่พอครับแล้วผมแพ้ไม่ได้ครับ นกมันรออัปเกรดครับมันกิน Energy เยอะขึ้นนะครับก็เลย Energy ไม่พอฮะถ้ารอบนี้รอดก็อาจจะหมุนเวียน Energy ได้ครับแต่รอบนี้ ติดตอนใกล้ตายเขามีโล่ขึ้นมาอีกหน่อยฮะต้องเจาะโล่เข้าไปครับตีที่ฝั่งเขาตีไม่ได้แรงมากนะฮะไม่งั้นผมแตกไปแล้วแล้วก็ เรียบร้อยครับ
Barely hanging on, but you made it.
วัดกัน ดอกสุดท้ายเลยเมื่อกี้ อ่ะขึ้นมาเป็นนกเหยี่ยวนะครับก็เดี๋ยวไปกันต่อนะฮะไปรวมกับครีพิอุสครับหลายขั้นตอนหน่อยช่องอัตราครีครับแปะเพิ่มขึ้นมา เอาลูกเหลืองมาครับเป็น Energy นะครับมาช่วยเร่ง Energy ให้มันเด้งได้เร็วเมื่อกี้เหมือน Energy ไม่พอและมีช่อง support ครับอ่ะดึงมาครับเดี๋ยวเราเพิ่ม Max HP นะ ช่อง shield zone มาอีกครับกับลูกลมฮะลูกลมได้ buff มาเยอะก็ดีนะครับ shield zone ตอนนี้เงินไม่มีละน่าจะพักเท่านี้เดี๋ยวล็อกไว้ก่อน ถ้าผ่านพ้นรอบนี้ได้นี่คือโอเคเลยฮะผมว่าน่าจะ
The stage is set. The crowd is roaring.
win ได้ยาวอ๋อผมมีตัวพรีนตัวนี้ไม่ได้ลิงก์ตัวหนึ่งนี่หว่า Energy ก็เลยไม่พอต้องหมุนกลับหัวหน่อยนึงไม่ลิงก์กับตัวลมมันจะกิน Energy ครับถ้าลิงก์นี่คือจะไม่กิน Energy เลยแต่ตอนนี้ก็ดีแล้วนะครับ Energy เพียงพอเพราะนกเราขึ้นขั้นไปละ
You came, you.
โอเคครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวหลักๆที่เราจะมีที่เหลือก็จะต้องมีเป็นตัวป้องกันตัว buff โล่ตัว buff heal อะไรอย่างงี้ส่วนวอลูเซียสตัวนี้ก็วางยากไปอีกต้องไปลิงก์กับตัวแอคแฮกเกอร์นะครับซึ่งมันจะ buff critical damage ครับให้ตัวที่ลิงก์นะเท่ากับว่าผมต้องไปลิงก์เข้าคู่กับเกวิงครับ ลองสุ่มเล่นดูก่อนเผื่อเจออะไรน่าสนใจฮะเดี๋ยวจัดทีเดียวตรงนี้ก็ได้ลูกลมมาอีกหนึ่งนะครับกับเสือนอนน่าจะหมดเวลาเก็บตังค์แล้วครับ มีโอมนิคอร์ฮะน่าสนใจเลยเราจะได้ buff all buff ซึ่งรวมทั้งทักเน็ตด้วยครับที่ทำให้เราถึกขึ้นเล็กน้อย จัดมาก็ประมาณนี้เลยครับเดี๋ยวขายช่องส้มน่าจะไม่ใช้แล้วแล้วก็ลูกเขียวนะครับเท่ากับว่าเราสามารถดึงโอมนิคอร์ได้ในรอบนี้เลยแล้วก็เดี๋ยวจับลิงก์จบเท่านี้ครับ ลิงผมครบนะ
The arena trembles with anticipation.
เปิดมาได้ออ buff 2ครับก็ buff มาเต็มเลย เจอกับธาตุน้ำแข็งนะครับโหตีโคตรแรง Galewing 107 ฮะ ส่วนตัววอลิเซียสครับก็100กว่าเหมือนกันฮะอู้จบเร็วจบเร็ว
Now,
โอเค
better.
แบบนี้สู้กับน้ำแข็งสู้กับไฟได้นะครับ ถ้าเขาไม่ถึกมาก Galewing damage ไม่เยอะนะครับ แต่ได้ critical damage 440% นะครับ มันก็เลยดูตีแรงมากๆลูกลมผมผสมขึ้นขั้นไปเรียบร้อยครับ ลิงก์โอมิคอก็ครบนะครับ เมื่อกี้ล็อก Defender Zone ไว้ครับ แต่ยังไม่มีตัว Defense เลย ซึ่งเดี๋ยวก็มีนะฮะ เดี๋ยวก็มี ยังไงก็ต้องมีอยู่แล้ว มีเป็ดลมมาครับเอจี้เมื่อกี้พอว่าหวาเป็ดลมเราดูแล้วครับ มันก็น่าทำแหละ ถ้ามาเคาน์เตอร์สายสายฟ้านี่ครับ หรือว่าเป็ดธาตุอื่นอย่างสายฟ้านี่เอามาลิงก็คือได้ damage ฟรีเลยครับ 8-9 damage นะครับ ลิงมันจะช่วยลดการ consume stamina 0.5 ถ้าศัตรูมีค่า flow มากกว่า 25 ก็ตีได้ 3 ทีครับ ก็มาเคาน์เตอร์ธาตุน้ำธาตุไฟก็น่าสนใจเอามาเผาเกราะเผาโล่นะครับซึ่งทำ damage ได้ 3 เท่านะครับเคาน์เตอร์ธาตุไม้ครับ ก็จริงๆ น่าสนใจเยอะเลยสำหรับเป็ดนะ แต่ก่อนมันผสมเนี่ย ผมกลัวว่าผมจะติด Energy ไม่พอนะครับ แล้วผมแพ้ไม่ได้ละน่าเสียดายครับ มันใช้ Energy 2 เลยนะครับ แล้วผมมีตัวที่ใช้ 3 2 ตัวครับ อาจจะหมุนไม่ทันไง แล้วเราตีเร็วด้วย เดี๋ยวจะหยิบมาเป็นม้าแทนแล้วกันนะฮะ ล็อกไว้ก่อน อ่ะช่องส้มมาครับ ช่องส้มไม่เอาแล้วเลยครับ ช่องตอนนี้ก็น่าจะพอโยกย้ายได้อยู่ เอาลูกสายฟ้ามาครับ เราตีเร็วด้วยครับ มันมี buff ตีเร็วทำให้ Energy มันอาจจะเผาผลาญได้เร็ว ก็เลยเอาลูกสายฟ้ามาช่วยเร่ง Energy ครับ อ่ะล็อกไว้ 2 ตัวนี้ฮะ เดี๋ยวเราจะดึงกัน เจ้าลิงนี้ก็ดีฮะ มันเป็นตัวที่ต้องมีเลย เพราะว่าเราไม่มีตัวที่สร้างโล่สำคัญคือมันลิงก์กับอะไรก็ได้ครับ มันไม่จำเป็นต้องเป็นลิงก์ธาตุไฟอย่างเดียว เดี๋ยวล็อกไว้ก่อนครับเงินไม่
The moment we've all been waiting for has come.
พอฮะขายนี่ขายเยอะเลยครับ ไม่คุ้มอ่ะตรงนี้เจอกับธาตุน้ำแข็งนี่ครับ มีตัว unique มาด้วยฮะ โอ้โห แล้วลดอย่างไว เดี๋ยว
You did it!
อุ้ยดีนะที่ ตีจบเร็ว
Victory is sweet, isn't it?
โอเคครับ ดึงได้ 2 ตัวเลยฮะ ทั้งลิงทั้งม้านะครับสำคัญคือลิงมาก่อนนะครับ มีโล่รับความเสียหายสักหน่อยจะดีมากๆฮะ แล้วก็ม้ามาช่วยเร่งความเร็วครับ อยากจะวางให้ Galewing ตัวเดียวเลยนะครับคริพิวผมโยกไม่ได้อะมันหาที่ลิงยากมันโยกหลายอย่างก็เลย
Can you feel the excitement in the air?
buff แค่ Galewing อย่างเดียวฮะ ยังไง Galewing ก็แบกอยู่แล้วครับ ได้ทั้งเร็วได้ทั้งแรงครับ และตอนนี้ Energy ผมไม่พอเหรอฮะ โอ้โหลำบากแล้วอ่ะเจอกับธาตุน้ำครับพอๆกันเลยครับสำหรับ HP ฮะ ถ้าไม่มีโล่ดีผมแตกไปแล้วเลยครับ ดีที่มีโล่มารับความเสียหายหน่อยหนึ่งฮะ อ่ะ ยังไง ยังไง นิดเดียว อุ๊บโอ้โหเกือบ
What a nail biter. I think I need a vacation after that.
เราเร็วกว่านิดเดียวนะครับ ไม่งั้นแตกไปแล้ว เมื่อกี้จระเข้กับฉลามนี่ลองงับเลยครับ แล้วตีแรงมากครับ ไฟก็เผาผลาญด้วยฮะ ไม่พอจริงๆครับนี่ขนาดมีแค่2ตัวที่ใช้ Energy นะตัวอื่นไม่ใช้เลยนะครับ Energy ผมไม่พอผมเลยไม่กล้าทำเป็ดขึ้นเลยอ่ะมีเป็นลิสเกอร์ครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนฮะเอาน้องพรินออกมาดีกว่าน่าจะไม่ไหวละตรงนี้มันท้ายเกมละเอาลิสเกอร์มาเพิ่ม damage ดีกว่าส่วนน้องพรินจริงๆก็แปะได้นะครับอ่ะโอเคน่าจะต้องแปะน้องพรินไปก่อนกับลูกสายฟ้าอีกหนึ่งลูกครับเดี๋ยวมาเพิ่มมาเร่งในเรื่องของ Energy ดีครับเพราะว่าตอนนี้เกลวิงเราตีเร็วมาก Energy หมุนเวียนไม่ทันครับได้ม้ามาช่วย buff เจอกับธาตุไฟนะฮะดูซิว่าใครจะเร็วกว่ากันครับ burn ขึ้นเร็วกว่าหรือว่าตีได้เร็วกว่าและตีไป149ครับ166ครับ163ครับ
Just
170โห โคตรเร็วโคตรแรง
loose them right out of the duel.
cooldown เกลวิงอยู่ที่ 1.4 ฮะ 1.4 กว่าได้ buff ม้ามาช่วยฮะ 1.45 Energy ก็หมุนทันนะครับเท่าที่ดูเมื่อกี้ อ่ะมีช่องเพิ่มเติมครับเป็น shield zone ครับเดี๋ยวเราปรับเปลี่ยนสลับกับช่องม่วง ลิสเกอร์มาอีกตัวครับเดี๋ยวเอามาลิงครับเร่ง damage นะแล้วก็เงินหมดแล้วนะครับมีเป็น Demon Claw ฮะมีลิงอีกหนึ่งตัวมาสร้างโล่ฮะของพวกนี้สำคัญทั้งนั้นเลย Demon Claw ก็เป็น debuff นะ debuff มันจะมีอันหนึ่งที่ทำให้เราได้ตีแรงนะครับก็น่าสนใจ โอ้โล่มา
The stage is set.
เยอะเลยฮะสายเขียวเปิดมาโล่ 200 กว่าแต่ก็หายไปอย่างรวดเร็วนะครับเกลวิงผมตี174
The crowd is roaring.
196ครับได้ลิสเกอร์ช่วย buff เลยครับทุกลิงจะบวก damage ให้เกลวิง
Just loose them right out of the duel.
โอเคฮะผมได้ลิงมาอีกหนึ่งตัวว่าจะมาแปะตรงนี้แหละแต่ช่องมันขาดต้องจัดตำแหน่งใหม่ Demon Claw ขาดเงินน้อยมากครับขาดเงินแค่หนึ่งเนี่ยเดี๋ยวน่าจะขายเสือนอนนี้ทิ้งไปนะครับเอา Demon Claw มาแปะไหนดี ลงจุดนี้ดีกว่าลิงครบครับลิงได้ครบโอเคสวยน่าจะจบเท่านี้นะฮะมี Calm Zone ล็อกไว้แต่อาจจะไม่ได้ใช้นะครับรู้สึกมันจัดตำแหน่งยากอาจจะมาแปะในส่วนของที่มันขาดเล็กน้อย เจอกับธาตุไฟนะครับ
The arena trembles with anticipation.
มังกรไฟ4ตัวคุณโหอย่างเยอะไฟขึ้นมาเร็วเหมือนกันแต่เราเร็วกว่าฮะ2 4 3 2 4 7โอ้โห
Crowd goes wild for our champion.
มันได้ลิงเยอะฮะตัวลิสเกอร์ยิ่งมีลิงเยอะยิ่งส่ง damage ให้กับตัวเกวิงได้เยอะนะครับ damage ก็เลยพุ่งมาเยอะเลย Calm Zone ครับดึงมาครับตรงนี้เราน่าจะไม่ขาดอะไรแล้วนะ Energy ก็หมุนทันโลก็มีเกราะก็มีแล้วก็รอบสุดท้ายแล้วนะฮะในตรงนี้ไม่แน่ใจจะหาอะไรมาช่วยเสริมดี อ่ะดูอปอนไหมดูอปอนดีกว่านะครับดูมีประโยชน์เพราะเงินตอนนี้ก็เหลือ4พอดีครับกับช่องเมื่อกี้ดึงมาก็ขายทิ้งไปครับมันไม่ได้ใช้ฮะมาดึงลูกฟ้าดีกว่าวางไปที่ช่อง shield zone ครับเราจะได้ชิลขึ้นมาตอนเปิด
Can you feel the excitement in the air?
บ้านนี้สาย น้ำแข็งนะครับเอา OUR มาเล่นน่ะโอ้ไม่เคยเห็นแล้วโอ้กระตุกกระตุกกระตุกเลยโอ้ของเล่นเขาเด้งเยอะไปหน่อย
Victory is yours.
เรียบร้อย
Now, let's see if you could do it again.
นึกว่าแห้งไปแล้ว <laughs> เป็นสายน้ำแข็งนะครับก็จะมีตัวสร้างน้ำแข็งหลักๆเป็นนี่ฮะไคโยซูกิโคะนะครับก็จริงๆจะเป็นตัวสร้าง flow แต่พอมาเป็นตัวน้ำแข็งมันก็เป็นตัวสร้างน้ำแข็งถ้าตัวที่ link trigger ครับจะเป็นน้ำแข็งเลยพอเราโดนน้ำแข็งปุ๊บซูชิอิชูทำงานครับมันก็เลยมีเสียงกระหึ่มขึ้นมาแล้วเอา OUR มาช่วยทำ damage ครับเวลาโดน debuff นี่ครับก็ได้ damage 1ซึ่งวันก่อนเราเล่นกันก็ไม่ได้เยอะมากนะฮะดูซิ damage เท่าไหร่20นะครับต่อตัวแต่กินช่องไป8ช่องนะครับรวมทั้งหมด80 damage ก็ช่องไม่เหลือก็น่าใช้ครับถ้าช่องไม่เหลือใส่ตัวอื่นอาจจะดีกว่าอ่ะจบไว้เพียงเท่านี้ครับกับ Galewing ครับ damage 1,200ครับ cooldown 1.45 ฮะ critical damage อยู่ที่480นะครับมันจะเพิ่มขึ้นตามนี้ด้วย buff clarity ครับ1 buff ต่อ 5% นะครับก็ได้โวลูเซียครับมาช่วย buff critical damage ให้อีกนะครับวันนี้ก็ไม่มีมังกรนะเกือบแตกอยู่เหมือนกันครับทำช้าขึ้นตัวไม่ทันครับหาตัวไม่เจอ อ่ะจบไว้เพียงเท่านี้ฮะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าหากคุณชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมฮะสวัสดีครับ